สวัสดีครับ นี่ร้านรันอารามนะครับอ่าอันนี้เป็นบริการนอกสถานที่ของเรานะครับ มาที่ สวนเสือศรีราชาเลยนะครับ อันนี้เป็น ZoomerX นะครับโอ้โหสวยมากเลย อันนี้เป็นรถของพี่ตั้งนะครับอ่านะครับมี background เป็นเสือนะครับสวนเสือเลยนะครับ เป็นบริการนอกสถานที่นะครับ มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยรุ่นท็อปของเราเลยนะครับ two way ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่าตอนนี้เราจะอัปเดตเป็นรุ่นนี้แล้วนะครับ แล้วก็รีโมทเนี่ย มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ การตั้งระดับการสั่นสะเทือนความ sensitive ตั้งได้ที่ตัวรีโมทเองเลยนะครับ แล้วก็รีโมท two way เนี่ยมีให้ สอง ตัวนะครับ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่อสายตรงแทงรูกุญแจต่างๆนานาทำไม่ได้เลยครับ ผม test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเวลาใครโดนรถเนี่ยมันก็จะมาร้องเตือนที่รีโมทด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เวลาใครโดนนี่คือไม่ตั้งใจนะครับ ถ้าโดนต่อเนื่อง นะ มันจะกลับมาแจ้งเตือนที่รีโมทให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ของเราเป็นสอง step step แรกเนี่ยคือโดนแล้วมันร้องแป๊บหนึ่งให้รู้ว่ารถเราติดกันขโมยนะครับอ่าอย่ามาขโมยรถเรานะครับ แต่ถ้าก็ยังต่อเนื่องอยู่เนี่ยมันก็คือจะร้องยาวประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับอ่าแต่ถ้าเราแบบว่าไม่ต้องการให้มันเกิด ความหนวกหูนะครับรำคาญใจ เราสามารถเลือกเป็นระบบหมวดปิดเสียงนะครับ อ่าพอเข้าโหมดปิดเสียงเนี่ยเวลาใครยุ่งรถเราเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลย นะครับ ที่ได้ยินเสียงนี่คือเสียงที่รีโมทนะครับ ก็คืออ่า คนมาโดนรถปุ๊บมันจะที่รถจะไม่มีเสียงเลยนะครับ แต่ได้ยินที่รีโมทนะครับ ตัวรถเองเนี่ยจะมีแต่ไฟขึ้น นะครับ จะมีแต่ไฟขึ้นนะครับ แต่มันเตือนเนี่ยเตือนที่รีโมทเห็นไหมฮะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเอ่อกรณีมีคนแทงรูกุญแจเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้กุญแจผีหรือใช้ตัวทีอะไรก็ตามนะครับ แทงรูกุญแจเราแล้วเปิดสวิตช์ on เนี่ย ระบบมันจะจับเป็น ดีเป็นระบบเสียงอัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้ผม test ได้ดูนะครับ อยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับ แล้วก็มีคนมาแทงรูกุญแจปุ๊บเปิดสวิตช์ on ไฟขึ้นปั๊บระบบจับได้ ระบบมันจะทำการ ดีดเป็นระบบมีเสียงเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถติดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกแบบเปิดเสียงหรือปิดเสียงเนี่ยไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ถ้าเรา สั่งงานล็อกอยู่นะครับอ่าแล้วก็ ฟังก์ชันการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แต่จริงๆผมก็ ไม่อยากแนะนำให้สตาร์ทด้วยรีโมทเลย เพราะว่าการสตาร์ทรีโมทเนี่ยขับทางระยะไกลๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระบบไฟมันจะวิ่งผ่านทางเส้นรีโมทที่เราตั้งให้นะครับอ่าถ้าขับทางไกลๆก็แนะนำให้ ใช้กุญแจสตาร์ทดีกว่านะครับ เพราะว่า main หลักของเราเนี่ยเน้นการป้องกันนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็มีการตั้งระดับการสั่นสะเทือนได้ที่รีโมทนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมเป็นการสอนส่วนตัวดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ หมวดต่อไปก็มีโหมดค้นหารถด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดเป็น black light ขึ้นมาดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ซึ่งมันอยู่กลางแจ้งอะฮะ เวลากดแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ว่าจะมี black light ขึ้น นะครับ แต่เราสามารถกดค้นหารถได้นะครับ รถมันจะร้องขึ้นมาเห็นไหมฮะ พอเจอรถแล้วเราก็ปลดล็อกนะครับ อ่า โอเค ท้ายนี้เนี่ยเดี๋ยวถามคุณตั้งนิดนึงนะครับ ว่าบริการเป็นไง แต่เราก็มีฟังก์ชันแถมให้ด้วยนะครับสำหรับความปลอดภัย แต่เราจะไม่ขอชี้แจงในนี้นะครับ เราชี้แจงเฉพาะลูกค้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมสอบถามพี่ตั้งนิดนึงเป็นไงบ้างครับติดตั้งให้แล้ว
ครับ อ่าก็รู้สึกขอบคุณนะครับอ่าดีใจครับค้นหามานานแล้วรุ่นแบบนี้คือเดิมทีก็ใช้รุ่น อ่าที่มีขายตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอใจครับซึ่งรุ่นที่ ติดตั้งไว้เนี่ยของทางร้านทารามก็ ถือว่าสุดยอดครับหาหานานแล้วครับขอบคุณครับ
อ่านะครับการเดินสายการอะไรพี่เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูเรียบร้อยไหม
อ๋อเรียบร้อยมากเลยครับถือว่าติดตั้งแล้วคุ้มค่า
เรียบร้อย คุ้มค่าเนาะ
นะสำหรับการที่เสียไปนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากเลยครับ
อ่า อ่าโอเค ยังไงก็ขอบคุณพี่ตั้งมากนะครับอ่าที่อ่าไว้วางใจเรานะครับ ยังไงก็เจอกันทริปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ